อาการเครื่องซักผ้า LG ขึ้นโค้ด Error DE แก้ไขอย่างไร มาดูวิธีการซ่อมเลยครับ คุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่ประสบปัญหานะครับ เครื่องซักผ้าใช้ไปอยู่ดีๆ ขึ้นโค้ด Error DE ครับ DE ก็ย่อมาจาก Door Error นะครับ ก็คือตัวเซ็นเซอร์ฝามีปัญหานั่นเองนะครับ เรามาดูวิธีการแก้ไขเลยครับ สำหรับตัวเซ็นเซอร์ฝารุ่นนี้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ก็จะอยู่กับบอร์ดเลยนะครับ ให้ทำการถอดบอร์ดออกมานะครับ ก็จะเจอนี่แหละครับคือตัวเซ็นเซอร์นะครับ ก็สำหรับวิธีการแก้ไขนะครับ ก็ จะใช้ ไขควงนะครับ งัดเพื่อเปิดออกมาเลยครับ ก็จะเห็นเป็น เส้นลวดเล็กๆนะครับ ที่มันขาดไปนั่นเองนะครับ เราก็มาทำการบักพีนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำการ test ระบบดูนะครับ ตอนนี้เครื่องซักผ้าก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ มีปัญหาเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ทักมาปรึกษาได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับ สวัสดีครับ